一つ目は愛。あなたと私は一つ。二つ目に願い。あなたはあなた、私は私。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้คุณสกู๊ปโดราเอมอนกับการเจาะประเด็นพูดคุยเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโดราเอมอนซีรีส์หรือตอนพิเศษตอนนั้นๆนะครับ ในตอนนี้ ในที่สุดในเวอร์ชันอนิเมะเราก็ได้เห็นหน้าของผู้ปกครองสักคนหนึ่งของตัวละคร OP คนหนึ่งในโดราเอมอนนั่นคือเดคิซึงิฮิเดโตชินะครับ ปกติตัวละครพ่อแม่ตัวละครเอกทั้งหลายเนี่ย คนที่เด่นอ่ะก็มีหลักๆเลยพ่อแม่โนบิตะเพราะเป็นพระเอกอยู่แล้วพ่อแม่โนบิตะก็เลยมีบทบาท เยอะตามไปด้วย ฝั่งซึโนะเองก็เด่นที่ตัวละครแม่เวลาซึโนะอวดของแล้วเวลาอยู่ในบ้านซึโนะเนี่ยตัวละครแม่ซึโนะก็จะเห็นเป็นประจำอ่ะเนาะส่วนพ่อซึโนะนั้นจะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อซึโนะไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ส่วนใหญ่จะไปเที่ยวครอบครัวซะมากกว่าเราถึงที่เห็นครอบครัวซึโนะครบถ้วน ส่วนใจแอนนั้นแน่นอนแหละตัวละครที่เด่นที่สุดคนนี้ก็คือแม่ใจแอนนะครับ ในขณะที่พ่อเนี่ยนานๆที่จะโผล่มาตอนที่ใจแอนมันโกงข้อสอบมาเนาะตัวละครพ่อนั้นก็โผล่มาดุใจแอน ไม่ใช่ดุธรรมดากระทืบเลยนะครับ ส่วนชิซุกะเองเวลาโนบิตะไปบ้านชิซุกะหรือมีฉากในบ้านชิซุกะเนี่ยตัวละครที่เด่นที่สุดก็คือแม่ชิซุกะส่วนพ่อชิซุกะ ก็นานๆทีก็จะโผล่มาแต่ก็เด่นมากในตอนพิเศษเนาะไอตอนคืนก่อนแต่งงานนะครับ ในขณะที่เดคิซึงินั้น ด้วยความที่เขาไม่ใช่ตัวละครหลักปกติบทแกก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนอกจากซีรีส์บางตอนที่แกมีบทเด่นจริงๆแต่เราก็แทบไม่เคยเห็นพ่อแม่เขาเลยทั้งที่หลายตอนเนี่ยมีฉากในบ้านแกด้วยซ้ำนะครับในตอนที่แกถูกโทรศัพท์รบกวนเนี่ย ก็ไม่มีการพูดถึงพ่อแม่เขาเลยนะครับ และในที่สุดเราก็เห็นหน้าพ่อเขาในตอนนี้สักทีนะครับในเวอร์ชันรีเมคตอนชิปจับจอง ตอนนี้ผมน่าสนใจมากเพราะนอกจากประเด็นเกี่ยวกับการที่มีพ่อของเดคิซึงิปรากฏตัวเนี่ย มันมีประเด็นเกี่ยวกับตัวอนิเมะที่แน่นอนเขาไม่เซตว่า ตัวละครเนี่ยอยู่ในปีไหนแล้วดังนั้นเทคโนโลยีเนี่ยก็ทันสมัยตามปีที่มันสร้างอนิเมะนั้นด้วยเหมือนโคนันเลยนะครับถึงแม้โคนันมันจะมีไทม์ไลน์อยู่นะแต่โดราเอมอนมันไม่มีนะครับ อยู่ในปีที่โดราเอมอนเกิดอะบอกชัดเจนคือ2112พอชิปจับจองเนี่ยเปิดมาเราก็เห็นของที่คุ้นตายุคสมัยนี้นะครับเครื่องเล่นเกมที่ได้รับความนิยมที่สุดนั่นคือของที่ดูเหมือนจะเป็น Nintendo Switch นะครับมันน่าจะใช่แหละเพราะว่าไอสิ่งที่ ตัวละคร2ตัวเนี่ย ฮารุโอะกับยาสุโอะเนี่ยมันคือจอยคอนชัดๆเลยนะครับและไอตัวเครื่องเนี่ยที่ขาตั้งเนี่ยมันคือ Nintendo Switch แน่ๆนะครับเรียกได้ว่าเห็นแล้วอิจฉาอยากได้มากเลยตอนเนี้ย จะเอาไว้เล่น Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับแต่ซื้อเครื่องเล่นมาไว้เล่นเกมเดียวอะ <laughs> กำลังคิดอยู่เลยว่าจะซื้อไอตัวนี้เพื่อเล่นเกมเกมเดียวหรือว่าจะรอซื้อ Steam Deck ที่เล่นเกมใน Steam หลายเกมเวลาออกไปข้างนอกได้นะ ไอ้นอกเรื่องแล้วแต่เห็นแล้วนึกถึง เราก็เห็นว่าเหมือนแต่ละคนเนี่ย ต่อคิวรอเล่นเกมใหม่นะครับเครื่องเกมที่ซิโนเอามาอวดนะครับอย่างน้อยซิโนก็ใจดีให้ทุกคนเอามาเล่นนะเนาะ โนบิตะเองก็รอต่อคิวนะครับได้เล่นแล้วจนกระทั่งหัวโจกปรากฏตัวขึ้นมาใจแอนนะครับเรียกว่าแย่งคนเดียวเลยอันนั้นที่เกมเนี่ยมาเล่น2คนนะครับมาเล่นคนเดียวได้สุดยอดมาก เงาจอยคอนมาเล่นทีเดียวกันได้อะ ตอนนี้โนบิตะถือว่าดวงซวยตามปกติเลยนะครับ โนบิตะ คือตอนนี้โนบิตะมันรู้ตัวเองมากว่าโอ้เดี๋ยวก็มีเรื่องซวยตามมานะครับ โนบิตะที่อดได้เล่นเกมเนี่ยแกกะว่าอาจจะไปเล่นกับชิซุกะนะครับและเราก็เห็นตัวละครพ่อชิซุกะด้วยนานๆทีจะเห็นนะครับในว่าตอนนี้เห็นทั้งพ่อของชิซุกะและพ่อของเดคิซึงิ ที่นานๆทีจะโผล่มาทั้งคู่นะครับ เราจะเห็นว่าทั้งสองพ่อลูกเนี่ยทำหน้าตาดูผิดหวังมากๆนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่ามันล้ออะไรหลายอย่างเยอะนะครับทั้งแบบเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็หนังดังๆนะครับ หนังดังที่ว่านั้นเป็นหนังที่ดูเก่ามากๆด้วยถ้าใครได้ดูตอนท้ายๆนะพอชิซุกะบอกว่าจะไปดูหนังโรงเรื่อง Space War นะครับโอ้ไม่ต้องเดาว่ามันล้อเรื่องอะไรนะครับ Space War โนบิตะบอกโอ้หนังใหม่ดังๆนั่นน่ะเหรอตอนแรกเราคิดว่ามันเป็น Space War แบบล้อเลียนพวกภาคForce Awakens หรือว่าRise of Skywalker เนาะแต่พอดูตอนท้ายโอ้โหตกลงนี่คือเหตุการณ์ไทม์ไลน์ปีไหนกันแน่เนี่ย Nintendo Switch มันยุค 2016 17 18 เนาะแต่ Space War ภาคเนี่ยมันเก่ามากนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ชิซุกะเศร้าเพราะว่าคนดูเยอะไงโรงหนังเต็มนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ไปดูนะครับก็เสียดายเนาะโนบิตะก็เลยกะงั้นไปหาอะไรเล่นสนุกๆกัน ระหว่างชิซุกะกำลังคิดอยู่นั้นเดกิซึงิที่เป็นก้างขวางคอโนบิตะก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับชิซุกะก็เล่าว่าอ๋อโรงหนังมันเต็ม เดกิซึงิก็แบบโอ้เทคโนโลยีใหม่นะครับสตรีมมิ่ง ตกลง Space War นี่คือหนังใหม่ หรือว่ามันเป็นยุคโควิด ทำตามยุคสมัยไงคือมีหนังโรงแล้วก็ลงสตรีมมิ่งด้วย หรือว่าเป็นหนังเก่าที่นำมาฉายลงซ้ำแต่ลงซ้ำทำไมคนดูเยอะขนาดนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรียกว่าโอ้โหโดราเอมอนช่วงนี้นี่คือเทคโนโลยีทันสมัยมาก แต่เราก็เดี๋ยวเด็กซิงนั้นแกก็ไม่ได้กะชวนชิซุกะคนเดียวเขาชวนโนบิตะด้วย เขาก็ไม่ได้แบบคิดว่าจะแย่งชิซุกะจากโนบิตะเนาะก็ชวนเพื่อนไปดูไงแต่โนบิตะก็แน่นอนแหละเจ็บใจนะครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอไม่ และแกพูดคำพูดที่ถือว่าถ้าใครเป็นคนรักภาพยนตร์เนี่ยคงเห็นด้วยกับโนบิตะโดยเฉพาะคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ ว่าเอ้ย มาดูหนังเนี่ยมันต้องมาดูในจอโรงภาพยนตร์สิซึ่งก็พอเข้าใจได้นะ แต่ดูเหมือนเหตุผลที่โนบิตะโกรธน่าจะเป็นเพราะเดคิสงิชวนมากกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเหล่านี้ เอาใจคริสโตเฟอร์โนแลนไปเลยนะครับต่อมาโนบิตะก็แบบอ่ะงั้นนอนกลางวันในลานกว้างกันนอนบนไอ้ท่อระบายน้ำนั่นนะครับแต่ปรากฏว่ามีชายแปลกหน้ามันนอนเสียบแทนแล้วนะครับโนบิตะก็เริ่มรู้ตัวเลยว่าโอ้เวลาทำอะไรเนี่ยมักจะมีอะไรขัดขวางตลอดเวลาเลยเนาะ พอกลับบ้านมาเนี่ยโดราเอมอนก็เหมือนไปสอนโนบิตะว่าเอ้ยโลกเราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราได้ดั่งใจนึกตลอดเวลาหรอกเนาะอะไรแบบนั้นนะครับคือมันดูเห็นแก่ตัวเกินไปอะไรแบบนั้นและต่อมาโดราเอมอนบอกว่าเอ้ยจะมีรายการถ่ายทอดสดเกี่ยวกับอิโต้ซึบาสะโนบิตะก็สนใจจะไปดูด้วยนะครับแต่โนบิตะคือรู้ตัวเองไงว่าเอ้ยถ้าตัวเองจะไปดูเนี่ยมันต้องมีใครมาขัดขวางการดูทีวีแน่แม่ดุหรือเปล่าโดราเอมอนบอกไม่ตอนนี้แม่ตากผ้าอยู่ ตอนแรกก็ดูได้อย่างปกตินะครับดูได้ไม่ถึง1นาทีนะครับจู่ๆพ่อก็วิ่งมาเปลี่ยนช่องหน้าตาเฉยดูกอล์ฟนะครับจริงก็พอเข้าใจได้นะบ้านมีทีวีตัวเดียวเนี่ยก็มันก็ลำบากอ่ะเนาะที่แบบบางทีพ่ออยากดูอย่างหนึ่งลูกดูอย่างหนึ่งนะครับแต่การที่คุณพ่อจะแบบจู่ๆไปรีบเปลี่ยนแล้วไม่บอมแบบเฮ้ย ลูกขอโทษนะขอดูหน่อยกอล์ฟถ่ายทอดสดอะไรแบบนั้นนี่แบบรีบกดรีบดูเลยนะครับโอ้โหคือแบบมันก็ค่อนข้างทำร้ายจิตใจเด็กอะ ที่จริงมีพ่อแม่แบบไหนบ้างวะที่เห็นลูกกำลังดูทีวีอย่างสนุกสนานเนี่ยที่บ้านมีทีวีตัวเดียวเนี่ยแล้วจู่ ฟึบรีโมทมาเปลี่ยนช่องหน้าตาเฉยเนี่ยเด็กจะรู้สึกยังไงวะ แต่ก็ช่างเถอะโชคดีที่โดราเอมอนมีของวิเศษนะครับนั่นคือชิปจับจองแค่เอาชิปนี้ไปติดกับอุปกรณ์แล้วก็ตาม เราสามารถจองมันได้ใช้มันได้โดยไม่ต้องเสียตังค์มันดูโกงมากเลยนะของวิเศษเนี่ยโนบิตะเห็นว่าเอ้ยงั้นขอใช้บ้างนะครับดูแล้วมันไม่ว่าอะไรเพราะเห็นว่าโนบิตะนั่นคือน่าสงสารมาทั้งวันแล้วให้เขามีอิสระบ้างซึ่งถือว่าโชคดีที่ตอนนี้โนบิตะแกไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้จบลงด้วยแบบโนบิตะทำตัวเองเนาะถึงแม้โนบิตะจะยังเจ็บตัวตอนจบก็ตาม โนบิตะก็เอาชิปนี้ไปนอนกลางวันแต่โนบิตะคิดว่าเอ๊ะเอาชิปนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับสุดท้ายมันก็ไม่ได้นอนต่อมาโนบิตะก็ไปแย่ง Nintendo Switch จากเจแอนมานะครับ พอเราเห็นเจแอนต่อจอยคอนเนี่ยมันคือ Nintendo Switch ชัดๆเลยนะครับและเล่นไปได้ไม่กี่นาทีนะครับก็มีข่าวอิโต้ซึบาสะเนี่ยมาถ่ายละครมาถ่ายซีรีส์ในสวนแถวนี้พอดีไม่ต้องเล่น Nintendo Switch แล้วรีบไปดูนะครับ แต่คนดูเยอะมากทำให้โนบิตะมองไม่เห็น ทำไมไม่ขอดูอะไรเมื่อว่าชักเตอร์ไม้ไผ่แต่แกกลับใช้ ไอชิปเนี่ยติดที่สวนมันทำให้สวนโดนจองด้วยคนก็อาจจะสวนไปแต่ไม่ใช่แค่คนที่ออกไปพวกอิโต้ซึบาสะก็ออกไปด้วยไงเพราะสวนนี้โนบิตะจองนะครับโนบิตะก็เลยซวยไปเลยนะครับ เอาโดราเอมอนโกรธเลยโนบิตะคือ ใช้ไม่เป็นนะ คือจริงใช้คัตเตอร์ไม้ไผ่บินดูจากข้างบนก็ได้นะมั้ง แค่ไม่ไปรบกวนกล้องก็พอแล้วนะครับ โนบิตะคิดว่าเอ้ยไปไม่ค่อยสวยเลยเนาะแล้วก็ไปเจอชิซุกะโนบิตะก็งงไงเอ้าไม่ได้ไปดู Space Ball กับเดคิซึงิเหรอชิซุกะก็บอกว่าอ๋อไอเครื่องสตรีมมิ่งหรืออะไรก็ตามในบ้านเดคิซึงิมันเสียนะครับ โนบิตะก็เลยเอ้ยได้แล้วได้โอกาสแล้วแกกะจะไปจองโรงหนังเลยนะครับเพื่อจะไปดูนะครับโนบิตะก็คะยั้นคะยอไปนะครับแต่กลายว่าเดคิซึงิกลับมาแล้วบอกว่าเอ้ย ตัวสตรีมมิ่งใช้งานได้แล้วนะครับ โนบิตะก็เลยงั้นยอมไม่ได้แล้วแกก็เลยจองชิซุกะซะเลยนะครับทำเอาชิซุกะเป็นสิ่งของไปซะได้ และนั่นเราก็เห็นพ่อของเดคิซึงิปรากฏตัวขึ้นมาเป็นผู้ชายที่ทรงผมมันก็เหมือนเดคิซึงิแหละแต่ไอ้หนวดจิ๋มนี่คืออะไรทำไมผู้ใหญ่ในโดราเอมอนหลายคนถึงต้องไว้หนวดแบบนี้ด้วยเนาะแถมทรงหน้าของตัวละครพ่อเดคิซึงิเนี่ยมันก็ละม้ายคล้ายคนคนนั้นอยู่ด้วยนะครับ
Denn meine Täter wieder strafen, die strafen, sie strafen!
พ่อเดคิซึงิก็บอกว่าไอตัวสตรีมมิ่งมันเสียอีกแล้วนะครับคงซ่อมไม่ได้แล้วแหละเดคิซึงิก็ดูเสียใจพอสมควรเนาะแกก็อยากชวนชิซุกะไปดู Space War ด้วยกันนะครับ ก็แอบสงสารเดคิซึงิอยู่เนาะเขาก็อุตส่าห์หวังดี แต่คราวนี้โนบิตะ ก็มีโอกาสได้ชวนชิซุกะไปนะครับ แต่เราก็เจอว่าโรงหนังนั้นคนเต็มนะครับโนบิตะก็เลยอ่ะงั้นใช้ชิปอีกอันนึงจองโรงหนังซะเลยนะครับสุดท้ายโนบิตะก็ได้ดู Space War จนได้และฉากที่ว่าผมก็เลยงงเลยว่าตกลงนี่คือ Space War ภาคไหน Original หรือ Force Awakens เพราะเป็นช็อตที่เจ้าหญิง เลอา ขอเรียกถึงเลอาแล้วกัน มีไก่นั่นคือไก่ใช่ไหมชิวาก้าก่อนเนาะชิวาก้า ชื่อมันคล้ายๆไก่นะ R2-D2 นะครับแล้วฮันโซโลหายไปไหนวะไม่เห็นนี่มันคือช็อตตอนจบของ Star Wars Original นะครับหรือ New Hope นะครับผมก็เลยสงสัยว่าโอ้โหเรามี Nintendo Switch มี Streaming แต่กลับมีหนังยุค 70 มานี่นะ แล้วเราก็ได้เห็นว่า โนบิตะชิซุกะได้ดูกันสองคนในโรงหนังเลยว่าจองทั้งโรงหนังนะครับ แล้วโนบิตะก็ได้นั่งที่โปรดที่ผมชอบเหมือนกันด้วยเพราะผมเองก็ชอบนั่งตรงกลางโรงหนังพอดีนะครับแต่พอออกจากโรงหนังไปโนบิตะก็โดนผู้ชมเนี่ยวิ่งเข้าไปในโรงหนังทันทีไงเพราะโนบิตะจองเอาไว้แล้วทำให้ผู้คนข้างนอกนี่แน่นมากนะครับ แต่นั้นก็จบดีสำหรับโนบิตะเนาะที่ได้ไปดูหนังกับชิซุกะนะครับถึงแม้จะเจ็บตัวตอนจบทีหลังก็ตาม ก็นับว่าเป็นตอนที่สนุกตอนหนึ่งนะครับมีเทคโนโลยีเด่นๆมากมายโดยมันตอนนี้ที่เขานำใส่เข้ามาเห็นหน้าพ่อของเดคิซึงิมีการล้อเลียนหนัง Star Wars นะครับเห็น Nintendo Switch แล้วอยากได้มาก กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อไหมหรือว่าจะรอซื้อ Steam Deck ดีแต่ก็อยากได้ Legend of Zelda เนาะแต่ จะซื้อเครื่องเล่นทั้งเกมมาเล่นเกมเดียวเนี่ยนะ เพราะ Steam Deck ถ้าเกิดมัน ใช้ได้ดีจริงเนี่ย คือซื้อแค่เครื่องอ่ะแทบไม่ต้องซื้อเกมเลยมั้งซื้อแค่เครื่องกับ Memory Card แล้วก็มี Steam มีเกมเยอะแยะอยู่แล้วเนาะก็เอาไว้ในเกมที่ดองๆใน Steam ที่มีโอ้โหมีเป็นร้อยเกมนะครับ Witcher เล่นจบแล้วอะไรอะ The Elder Scrolls 4 อย่างเงี้ย ก็บทเรื่องส่วนตัวไปเยอะนะครับแต่เห็นแล้วอยากได้ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับโดราเอมอนตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ